เผยแพร่วิดีโอที่มีพระทำพิธีไล่ผีนะคะแล้วก็จับแล้วก็มีการกระทืบ คนที่อ้างว่ามีผีสิงนะคะอันนี้ใช่กิจของสงฆ์ไหมแล้วสมควรจะทำแบบนี้ไหมคะ
มันเป็นกิจที่พอทำได้ถ้าถูกร่องถูกรอยตามเดิมนะ เดิมก็จะมีที่ใช้มากที่สุดคือก้านมะยม ก้านมะยม มัดเป็นก้อนหรือหญ้าคา แล้วฟาด แบบมันก็เจ็บนะแต่ไม่มากแต่คราวนี้อย่างนี้มันบอบช้ำ และถ้าเกิดกระดูกซี่โครงหัก บอดฉีก ใครจะรับผิดชอบ
อืม
ตรงนี้มันอยู่ตรงที่ว่าทำเลยเถิดไปหน่อย
อืม
รุนแรงไปหน่อย ทั้งที่ว่าตอนนี้เขาไม่ให้ชอบใช้ความรุนแรง นี่ไล่ผีเล่นกับผีแรงๆ หรือว่าผีตัวนั้น มันเป็นผีที่มี สันดาน รุนแรง มาเจอกับพระรุนแรง มันก็เลยทำให้ตบะแตก
อืม
พิธีกรรมแตก
ค่ะ
พิธีกรรมอย่างนี้ต้องเรียกกันว่าพิธีกรรมแตก
อืม
คือมันเนื้องอกออกมาจากเดิมที่เขาทำกันใช้ก้านมะยมบ้างใช้หญ้าคาบ้าง อัดน้ำมนต์ซัดไปถ้าไม่นั้นมันก็เรื่องเดียวเท่านั้นแหละก็ต้องไปใช้โรงพยาบาลก็ช็อต
อืม
ก็ที่เขาใช้ไฟฟ้าช็อตกัน
ค่ะ
ให้สงบหรือกินยา ให้มันสลบ แต่มาทำแบบนี้มัน เสียหายสารูปพระ
ค่ะ
พระไปกระทืบอย่างแรงด้วยไม่ใช่กระทืบแบบเบาๆ
อืม
แค่เอาเท้าตบ เหยียบลงไปแต่นี่ เต็มตัวเลย
อืม
ภาพเนี่ยในภาพนี่มันเต็มแรงเต็มตัว
อืม
แล้วก็ต้องเผลอใจอ่ะ <laughs> เรียกว่า
ค่ะ
เผลอใจ
ตามหลักพระพุทธศาสนามีให้พระสงฆ์ทำที่
ก็ต้องใช้เมตตาไล่ทำตามหลักแล้วเนี่ยต้องใช้เมตตาไล่ไม่ใช่ใช้ความรุนแรงไล่
อืม อืม
ใช้ความเมตตาไล่แล้วก็ใช้นั่นแหละหญ้าคาก้านมะยม อะไรที่มันพอจะ แตะให้ รู้สึกตัว
อืม
แต่จะมาทำกันกระทืบกันอย่างนี้มันไม่ได้
อันนี้ผิดกฎหมายไหมเนี่ย
ผิดกฎหมายได้เดี๋ยวต่อไป ถ้ามีคนไปแจ้งความเกิดกระดูกหักซี่โครงหักอันนี้เข้าตัวแล้ว
อืม
ไม่ใช่ผีเข้าคนแล้วแต่เนี้ยคดีจะเข้าพระ
อืมคราวนี้อยากให้หลวงพ่อสอนพระที่ทำแบบนี้หน่อยอะค่ะ
ญาติโยมก่อน ถ้าญาติโยมไปดูว่าก่อนพิธีกรรมของพระแต่ละแห่งแต่ละวัด มาในลักษณะ เรารับได้ไหม ถ้ารุนแรงกระดูกหักซี่โครงหักรับไม่ได้เราก็อย่าไป
อื
และส่วนพระเอง ถ้าทำก็ขอให้มีเมตตาจิต ปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์จริงๆและถ้าใช้เมตตาจิตไม่ได้ ไม่สำเร็จ อาจจะเราจิตอ่อน หรือทางนู้นจิตอ่อนเกินไป เราก็ต้องยุติ ไปทำอย่างอื่น ที่มันปลอดภัยทั้งเราและผู้ที่มาให้กระทำ เนี่ยอย่างเงี้ยอันตรายทั้งผู้กระทำและผู้ที่ถูกกระทำ เพราะนั้นก็ขอให้สังวรระวังกันไว้หน่อย ทำได้แต่ในเมตตาถ้า สวดเมตตาแผ่เมตตาแล้วผีมันยังดื้อไม่ไปต่อเมตตานี่ เราก็ต้องยอมผีบางตัวบ้าง มันไม่ใช่ว่าจะต้องไล่ผีให้ได้ทุกทีถ้าไล่ไม่ออกก็ต้องทำรุนแรงอย่างเนี้ยก็จะเข้าตัวพระเอง